วันนี้พาไปกินของอร่อยที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองไชยรัตน์ต้มเลือดหมู ร้านนี้ตั้งอยู่ตรงแถวๆวงเวียนในนะครับใกล้ๆกับอนามัยเก่าของอำเภอแกลง หาไม่ยากหรอกครับ ร้านนี้เขาจะหยุดทุกวันพระนะครับมีทั้งก๋วยจั๊บมีทั้งข้าวขาหมู แล้วนี่คือเมนูของทางร้านเขาวันนี้ผมสั่งต้มเลือดหมูแต่เลือดหมดเลยสั่งพิเศษเสี่ยงจี กับลิ้นมาเห็นไหมครับน่ากินไหมมีหมูสับแบบนี้ด้วย น้ำซุปนี่คือหวานน้ำต้มกระดูกนะครับไม่หวานน้ำตาลเลยมาดูกันนะครับว่ามีเครื่องอย่างอื่นอะไรบ้าง ก็จะมีพวกตับพวกไส้แล้วก็มีกระเพาะหมูนะฮะ อย่างที่ผมบอกแล้ววันนี้สั่งเป็นพิเศษเสี่ยงจีกับลิ้น แล้วนี่คือชิ้นเสี่ยงจีชิ้นใหญ่ๆบึ้มๆเลย ตักขึ้นมาใส่ข้าวแบบนี้ แล้วก็ราดด้วยน้ำจิ้มที่ปรุงเองนะครับ ก็ดูแล้วกันมันฟินขนาดไหนใครมาอำเภอแกลงจังหวัดระยองลองแวะชิมดูนะครับ ร้านนี้รับรองว่าอร่อยแน่นอน กินเสร็จแล้วก็อย่าลืมซื้อข้าวเกรียบงาแบบนี้ไปกินด้วยนะครับ รับรองว่าฟินเวอร์อร่อย